สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราขอแนะนำเครื่องมิลลิ่งของ Mega รุ่น ZX สามสิบสอง จี นะครับ ไฟ สองร้อยยี่สิบ และไฟ สามร้อยแปดสิบ ขนาด center core นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร สามารถปรับขึ้นลงได้ถึงขนาด สองร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร สไลด์ซ้ายขวานะครับได้ถึงขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร สไลด์เข้าออก หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร มอเตอร์กำลังไฟขนาด เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แกน taper ขนาด เอ็ม ที สาม แถมฟรี collet เอ็ม ซี แปด หนึ่งชุด จับดอกนะครับได้ถึงขนาด สามถึงสิบหก มิลลิเมตร แถมฟรีปากกาแท่นเจาะขนาด สี่ นิ้ว หนึ่ง ตัวนะครับ ดอกมิลลิ่งขนาด หก มิลและ แปด มิล อย่างละ หนึ่ง ดอก ราคาเพียง ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ จัดส่งฟรีทั่วไทย สอบถามข้อมูลโทร ศูนย์ เก้า หก เก้า สาม ห้า เก้า เก้า ศูนย์ เจ็ด สนใจสั่งซื้อลงชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ ลงไว้ที่คอมเมนต์ หรือส่งมาที่ inbox ก็ได้นะครับ วันนี้นะครับเราขอแนะนำเครื่องมิลลิ่งของ Mega รุ่น ZX สามสิบสอง จี นะครับ ไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ขอบคุณครับ